สวัสดีครับ ช่องวินและจินฟาร์ม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว จะมาคุยกันเรื่อง ถ้าเราฉีดยาไม่เป็น เราต้องมีสิ่งนี้ติดคอกเอาไว้นะครับ และอย่าลืมโปรดกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เริ่มจะเข้าหน้าฝนกันอีกแล้วนะครับ พอดีวันนี้ฝนตก ผมก็เลยนึกได้ ว่า ในช่วงหน้าฝนนี้ วัวของเราเนี่ยมันจะมีโอกาสที่วัวจะเป็นไข้เป็นอะไรได้ ซึ่งเมื่อวัวเป็นไข้แล้วก็จะมีเป็นปัญหาสำหรับชาวเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่วัวเขาเริ่มเป็นไข้เนี่ยก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แย่นะครับ วันนี้ก็ลมแรงด้วยนะฮะทั้งลมทั้งฝนเลย วัวก็ตากฝน ตากแดดมาด้วย แล้วก็มาตากฝนอีก ก็เผื่อมีโอกาสที่จะเป็นไข้นะครับ สำหรับเพื่อนๆผมก็เลยมีสิ่งดีๆมาฝากนะครับ วันนี้ เพราะว่าบางครั้งถ้าวัวเราเกิดปัญหาเป็นไข้ขึ้นมาหรือไม่สบายอะไรอย่างนี้นะครับ การที่เราจะตามหมอมาฉีดยานะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับ เพราะบางครั้งหมอก็ไม่ได้มาตามที่เราต้องการนะครับ อาจจะช้าไปวันสองวันหรือบางคนก็ไม่มาเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเกิดการสูญเสียได้นะครับ สำหรับการเลี้ยงวัวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเอ่อเราจะพาวัวไปหาหมอมันก็ไม่ได้ เพราะวัวมันตัวใหญ่ใช่ไหมครับ มันไม่เหมือนกับถ้าเราไม่สบายเอง เราก็สามารถไปโรงพยาบาลได้อ่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นต้นนะครับ ส่วนวัวเขาพูดไม่ได้ แต่เราต้องสังเกตอาการนะครับ อ่าส่วนการสังเกตอาการว่าวัวเราจะเป็นไข้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านะครับ ผมเคยทำคลิปลักษณะของวัวเป็นไข้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะบอกเบื้องต้น นะครับ ถ้าวัวจะมีเริ่มอาการเป็นไข้เนี่ย มันก็จะมีลักษณะของการยืมซึม มีน้ำมูกน้ำลายไหล น้ำมูกไหลอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็ จะทำให้วัวมันสุขภาพย่ำแย่นะครับ บางครั้งก็อาจจะถึงขั้นวัวตายได้นะครับ เพราะถ้าเป็นเป็นไข้ เพราะบางทีมันก็ เป็นไข้สามวันอย่างที่เขาเรียกนะครับ ถ้าเรารักษาไม่ทันอย่างเงี้ยก็มีปัญหานะครับ สิ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือ ถ้าเราฉีดยาไม่ได้นะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ยากินนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการรักษาแบบเบื้องต้นไปก่อนนะครับ การใช้ยากินเนี่ย คือเราเรารักษาเบื้องต้นจนกว่าหมอ เขาจะมานะฮะถึงถึงแม้บางครั้งถ้าเรารักไอ้เขากินยา ไปไปแล้วเนี่ย วัวเขาก็จะหายไข้ ก่อนที่หมอจะมานะครับบางทีมันมันก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะผมมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะถ้าเรารอแต่หมอให้มาฉีดยาเนี่ยบางทีมันก็ช้านะครับวัวอาการหนักถึงขั้นไม่กินหญ้าไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตายสูงนะฮะการสูญเสียก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะเราลงทุนมาเยอะ นะครับ อ่าเพราะบางคนบอกว่าผมฉีดยาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำต้องลำบากนะครับต้องต้องเอายาให้กินนะครับโดยใช้ยาที่ผมจะบอกตรงนี้นะครับ โดยยาที่ผมแนะนำให้มีติดคอกไว้เลยนะครับก็คือยาเขียวนะครับจะตาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะครับ อ่ายาพวกนี้เป็นยาที่ดีนะครับถ้าเรามีไว้ แนะนำการใช้ยานะครับใช้ยาตัวนี้ ยาเขียวนะซึ่งผมบอกว่าในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับเราต้องมีติดคอกไว้นะครับ เพราะเวลาวัวไม่สบายยังไงก็ตัวนี้มันจะเป็นยาลดไข้นะครับ คนก็กินดีนะปกติอ่านะครับสรรพคุณมันก็คือแก้ไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ พวกเนี้ยเอามาใช้กับวัวได้ดีนะยาตัวนี้ ขนาดวัวเอ่อเป็นลำปีก็กินได้นะจังหวะที่วัวเป็นไข้นะครับตัวนี้ดีมากนะครับมีซื้อติดไว้คอกนะครับเพราะถ้าเกิดวัวไม่สบายเป็นไข้เรารอหมอฉีดยาไม่ได้วิธีนะครับหักกล้วยนะครับแล้วใส่ยาไปนะฮะ ลูกละสามสี่เม็ดนะครับ ถ้าตัวเล็กเป็นลูกวัว อายุสักประมาณ อ่าไม่ถึงปี หรือสูงไม่ไม่ถึงร้อยยี่สิบนะครับ เราก็ให้สักประมาณสิบเม็ดนะครับตัวตัวนี้ผมก็ใส่ไว้แล้วนะเนี่ยผมหักกล้วยใส่ไว้แล้ว นั่นนะครับตัวนี้ผมให้กินสิบเม็ดนะครับ อ่า วิธีการเราก็คือ เอากล้วยนะฮะให้เขากินเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะกินยาไปในตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมให้เขากินกล้วยยังไงนะฮะ ไม่มีหลอกนะฮะชมกันสดๆเลยครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับเอากล้วยเอายาผสมกล้วย ให้เขากินนะครับอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็จะกลับมาร่างกายดีนะ อ่าอย่างผมบอกครับวัวเป็นไข้เนี่ยเรารอไม่ได้นะครับ วัวเป็นไข้อย่าเพิ่งให้ให้เขาอาการหนักนะครับ เราต้องช่วยเขาก่อนก็คือแบบอย่างน้อยก็บรรเทาไปก่อน จังหวะที่เราตามหมอหมอไม่มานะครับเพราะบางครั้งว่าหมอนะครับเราต้องเข้าใจด้วยเขาเป็นปศุสัตว์นะครับ เขาทำงานในราชการบางทีเขาก็การที่จะออกมาดูแลวัวให้เราตัวสองตัวเขาไม่ค่อยมานะครับ หรือบางครั้ง เราฉีดยานะครับเราบอกว่าเราฉีดไม่เป็นก็อย่างผมบอก ซื้อยาเขียวใหญ่เอาไว้นะครับยาเขียวใหญ่นะครับ มันเป็นยาที่ดีนะครับยาสมุนไพร ช่วยบรรเทาลดไข้ให้วัวเราได้นะครับแล้วเขาเขาจะถ้าวัวไม่มีไข้ เขาจะกินหญ้ากินอะไรปกตินะครับ ส่วนแก้อักเสบก็คือให้ให้กิน คู่กันไปนะครับเพราะว่าจะบรรเทาเรื่องของ อ่าข้อขาอักเสบนะครับ หรือถ้า จำเป็นจริงๆหาซื้อยาเขียวไม่ได้นะครับก็คือยาพาราของคนนะครับที่เรากินนะครับเราให้กินไปเลยครับถ้าตัวเล็กขนาดนี้นะครับ ประมาณสามเม็ดนะครับถ้าเป็นวัวตัวใหญ่ก็กินสี่เม็ดนะครับอ่าตรงนี้ผมก็ให้กินอยู่ปกติเวลา อ่าเมื่อก่อนผมเคยเจอปัญหาครับตามหมอให้มาฉีดยาวัวเป็นไข้หมอไม่มาครับ เราต้องแก้ปัญหากันเอาเองสุดท้าย อ่าวัวตัวนั้นก็ตายไปนะครับอ่าอันนี้ผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเมื่อก่อน ผมเลยหันมาศึกษาแบบนี้ครับ ถามผู้หลักผู้ใหญ่ถามคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกเขาก็แนะนำแล้วผมก็ลองใช้อย่างนี้ตั้งแต่ผมเลี้ยงวัวมาผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ มันก็ไม่เคยถึงขั้นต้องฉีดยาเป็นไข้เวลาเป็นไข้ไม่ยังไม่เคยฉีดยานะครับผมให้กินยาเขียวนะครับ อ่าสำหรับวัวที่ที่อยู่ที่ผมที่คอกพัทลุงนะครับส่วนคอกที่ลำปางผมไม่ได้ดูแลเองบางครั้งก็ คนดูแลเขาไม่ไม่เห็นนะครับเขาไม่ได้สังเกตเหมือนผมทุกวัน คนดูแลเขาแค่ก็ดูแลให้บางทีมันสายเกินไปถึงขั้นวัวล้มไม่ไม่กินหญ้าแล้วเราก็เกิดการสูญเสียไปนะครับ อ่า อ่าผมฝากไว้นะครับสำหรับคนที่บอกว่าฉีดยาไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะครับหน้าฝน ซื้อยาเขียวกับยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อมาติดคอกไว้ จะมีคุณประโยชน์กับตัวเรามากนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้นำสาระดีๆมาฝากกันอีกนะครับขอเป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรเลี้ยงวัวทุกคน สู้ๆกับภาวะทุกวันนี้นะครับ สวัสดีครับ